สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว มื้อนี้พามากินไส้กรอกอีสานบ้านเฮานะคะ เนาะ เปรี้ยวได้ใจพอดีเลย เพราะว่าเมื่อวานไปไทยปาร์คมานะคะ ติ๊กก็เลยไปได้ซื้อไส้กรอกมา ซื้อแบบสดมาไว้ทำกินนะคะ ผักแกล้มก็จะมี นี่ค่ะ บักแตง บักพริกเขียว กระเทียมนะคะ แล้วก็ไส้กรอกอีสานบ้านเฮา เจ้านี้ก็เฮ็ดแซ่บค่ะ กินข้าวค่ะ ข้าวสวยมื้อนี้เนาะ นี่ค่ะ ข้าวนะคะ แล้วก็มีนี่ น้ำพริกสวรรค์นะคะ ของแม่ประนอมนะ เอาโรยเลยค่ะ แล้วเราก็จะกินกับไส้กรอกนะ แซ่บๆ เลยจ้ะเนาะ มาค่ะ มากินข้าวกับติ๊กมื้อนี้ กะบ่ได้พากินอีกคือเก่านะคะ กะมาเป็นคลิปสั้นก่อนเนาะ เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่พร้อมเข้ากล้องแล้วจะพากินด้วยนะคะ แต่วันนี้มาโชว์ว่าได้ไส้กรอกมานี่ค่ะ เห็นบ่ หอมๆ แล้วก็แซ่บมากเลยค่ะ เพิ่งเลิกงานค่ะเนาะ เป็นจั่งใด๋ หมานกันบ่มื้อวานนี้นะคะ มื้อนี้ก็วันที่ 17 เนาะ นี่แหละค่ะ กินแล้วก็สิลงคลิปให้เบิ่งนะคะ ไผอยากกินแบบง่ายๆ นะคะนะ น้ำพริกสวรรค์นะจ๊ะ ราดโรยข้าวสวยร้อนๆ นะคะ แล้วก็กินกับไส้กรอกอีสานนะจ๊ะ ทุกท่านเห็นไหม เห็นไหมนี่ ไส้กรอกอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะ โอเคนะคะ ติ๊กขอตัวทานก่อน อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วย แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะโชว์ว่าติ๊กกินอะไรนะคะ แต่ไม่ได้พากินเนาะ ต้องขอโทษมากๆ ด้วยนะคะ ทุกท่านเนาะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รักน้อยๆ แต่รักนานๆ นะคะ รักทุกๆ คน ไปเยี่ยมใครช้าก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ เนาะ ไปค่ะ บ๊ายบาย